สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมช่างเจมส์จากทางร้าน JKT นะครับ เดี๋ยวมาอัดวิดีโอสั้นๆ รีวิวเสียงตัว power คลาส D แปลงขับเสียงกลางนะครับ ผมตัวนี้พ่วงแหลมได้เลยนะครับนะลูกค้าไม่ต้องแยก power ขับเสียงแหลมแล้วนะ ตัวนี้พ่วงแหลมขับได้เลยนะครับ เดี๋ยวผม test กับชุดในในอ่าในร้านของผมนะครับ จะพ่วงกันลำโพง สิบ นิ้ว แปด นิ้ว หก นิ้ว ก็คือต่อพ่วงกันเลยหมดเลยนะครับ สิบ นิ้ว แปด นิ้ว หก นิ้วพ่วงกันหมดเลยนะครับ แล้วก็พ่วงแหลมไปด้วยนะครับผมก็จะต่อเป็น สอง ชุดนะครับ ขนานกันหมดเลยนะ แต่ละชุดนะครับ แล้วก็นำมาอนุกรมปลายสายนะครับ บวกเข้าบวกนะครับ ลบเข้าลบ แล้วก็บวกลบของแต่ละเส้นก็นำมาต่อขนานกันแบบนี้นะครับผมก็กลายเป็นการต่ออนุกรมแบบนี้นะครับผม ทีนี้ ใช้ปีโมรุ่นรองท็อปนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูนะครับ เสียงใสๆเลยนะครับ เหมือน เอ บี เลยนะครับ ใสกว่า เอ บี บางตัวด้วยซ้ำนะครับ
ก็สวยได้เท่านี้ละเนาะ เป็นสาวต่อจะวอได้มหกมัธยมตำบล เอา
นะครับ
คน
หน้าปรีผมตั้งประมาณนี้เลยนะ
มาแลกรายได้
ปกติเนี่ย power คลาส D เราต้องเราต้อง boost แหลมประมาณนี้เลยนะครับ ถึงจะออกนะแต่ตัวนี้ไม่ต้องแล้วนะครับ
หลายเด้อ
แล้วก็มีคอร์สนะครับ ผมปรับเสียง
มาอยู่กรุงก็มุ่งแต่งา
แหลมกลางเบสได้เลยนะครับเดี๋ยวผมมา
ทางบ้านยังรอพร้อมหน้า
อธิบายในคลิปต่อไปให้อีกทีหนึ่งนะครับนะ
เรื่องตังก็ยังขาดแคลน เรื่องแฟนจึงยังบอกกล้า ขอบพระคุณที่อายมองมาแรงใจสายตายานน้องสวยบ่พอ ตจว ยี่ห้อของคนขยันก็ยืนยันเรื่องสวยเรื่องงามดอกหนอ
นะครับผมก็จะประมาณนี้นะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมคดีแปลงขับกลางของ JKT นะครับ สวัสดีครับ